โอ้อยู่กับคุณหมูน้อย3ตัวนะครับ แม่เจ้า1,700เลยหรือ แต้ม1,700บ่ ต้องตั้งใจเล่นสักนิดหนึ่งแหละ เนี่ยพี่ เดินเปล่าส่งสัญญาณไปหน่อย เดินไหมเนี่ย โอ้เดินเว้ยมาเดินกัน เขาคิดละเอียดอะไรขนาดนั้นวะ คิดนานจุง โอ้โห เดี๋ยวเวลาหมดนะเดี๋ยวเหอะ โค้งม้าเอาม้าเทียมเฉยนึกว่าจะม้าขวา ม้าเทียมเราเล่นเป็นม้ายงขวาแล้วกัน โอ้โอ้คุณหนีไปทางด้านนู้นเว้ยเฮ้ย คุณหนีไปทางด้านนู้น กินเลยครับกินเลยครับ ดันครับดันครับ กินไปเลยครับกินโอ้โหโหโห อ่ะกินสักหน่อย กินโคน ดูซิเอาเรือลำไหนกินเอาลำนั้นกินเหรอเรากินตัวนี้กินตัวนี้กินตัวนี้ กระจายกำลัง เงยหมามาว่ะ หมามาเว้ยเฮ้ย มาจ่อไว้จ่อไว้ ไงพี่ ถอยโคนไว้เฮ้ยถอยโคนว่ะ ถอยโคนก็ต้องดันเลยครับเสียสองไม่เป็นไรท่านผู้ชมรอตำแหน่ง ง้อเอาว่ะกินสองครับผมปึม แล้วก็ปึม โคนกระจุย เอาเบี้ยหงายซะหนึ่งตัว กินครับกินครับกินครับ ทำอะไรวะ ปิดประตูก่อนครับอันตราย เฮ้ยแม่งกินเลยเว้ยโอ้ใจร้ายทำไมพี่ใจร้ายอย่างนี้ โอ้โห ปากเชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย ทำอะไรวะเดินตัวไหนเดินตัวไหน โอ้จะมาตบม้าเราว่ะ แลกกันเลยดีไหมเนี่ย กาประหลับพ้อย เรือแลกมาแลกโคนนะปะ เฮ้ยเอาว่ะ เขาเอาว่ะท่านผู้ชม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วครับเม็ดเม็ดทำงานครับเม็ด แทงอ่อนนะแทงอ่อนแทงเรืออ่อน แทงขึ้นไปครับแทงขึ้นไป แทงขึ้นไปครับ บูครับบู บูครับบูครับ โอ้โหแลกเว้ยแลกก็หม่ำดีครับ แลกมาพี่ก็หม่ำดิลุกเข้าไปครับ
You.
ตบเบียร์ ตบเบียร์ อ่ะกดเลยครับผม ทำอะไรคุณทำอะไร คุณทำอะไรครับ บังเว้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องกินเว้ย ท่านผู้ชมเราต้องกินว่ะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กินเบี้ยกินเบี้ย ได้อยู่อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้เขากินจริงแล้วว่ะอันนี้ผมต้องหลบก่อน เมื่อกี้แบบว่าไอเรือมันกดอยู่ไง ทำอะไรวะ ถอน เรือต้องหนีแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ยถ้าเรากินเรือชึบ เราเก็บเรือไว้ดีกว่าท่านผู้ชมปึ้มปึ้ม แล้วก็ปิดประตูปึ้มปึ้ม บางครับบางครับ ทำอะไรทำอะไร แทงเลยแทงเลยแทงเลย เจ้าจะทำอะไร อ่ะหนึ่งตายาวๆเลยแล้วกัน ต่อไว้เฮ้ย จะหมดปะวะอ่ะต่อก็ต่อมากินครับ ไป ยาวๆเอายอมแพ้โอ้โหเสร็จ